สวัสดีเพื่อนๆชาวเทรนเนอร์โปเกมอนโกทุกคนนะครับสำหรับการตีบอสชาโดห้าดาว ทุกสุดสัปดาห์ของแต่ละเดือนนะครับ ในเดือนตุลาคมนี้นะครับ จะเป็นการนำสาม Legendary Beast ที่กลับมาอีกครั้งนะครับ กลับมาแล้วก็กลับมาอีกนะครับ รอบที่แล้วเป็นไลโค รอบนี้แน่นอนเดือนตุลาก็ต้องเป็นเอนเต้ชาโดนะครับโปเกมอนภูเขาไฟประเภทไฟนั่นเองครับ ในโปเกเด็กนะครับเขาได้กล่าวไว้ว่าเอนเต้เป็นโปเกมอนสี่ขาขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายสิงโต ผิวปกคลุมไปด้วยขนสีน้ำตาลและมีเมฆควันสีเทาพาดอยู่บนหลัง มีก้านเกราะสีเทาบนข้างตัวและก็เกราะที่หน้าอก ขาทั้งสองมีอุ้งเท้าสีเทาและกรงเล็บขาวเล็กๆที่สามารถหดได้ ใบหน้ามันจะมีเกราะสีแดงคล้ายดาวหกแฉก และมีแผ่นเกราะคล้ายหนวดม้าอยู่บนปาก ตามตำนานได้กล่าวไว้ว่า เอนเต้จะถือกำเนิดเมื่อภูเขาไฟลูกใหม่ปรากฏ และทุกครั้งที่มันคำราม จะทำให้ภูเขาไฟระเบิด มันสามารถปล่อยไฟที่ร้อนยิ่งกว่าแมกมาจากภูเขาไฟ และก็เป็นตัวแทนของความร้อนแรงแห่งแมกมานั่นเองครับ ในการตีบอสเอนเต้ชาโดที่เป็นบอสห้าดาวชาโดนะครับ เพื่อนๆจะต้องใช้โปเกมอนที่มีท่าโจมตีประเภท น้ำ ดิน และก็หินนะครับ ซึ่งเป็นจุดอ่อนของโปเกมอนประเภทไฟนั่นเองนะครับ และควรมีเพื่อนร่วมทีมประมาณอย่างน้อย สาม คนขึ้นไปนะครับ โดยทุกคนจะต้องมีหินชำระล้างเอาไว้โยน ให้น้องสงบลงตอนที่น้องเริ่มอาละวาดด้วยนะครับ เพราะถ้าเพื่อนๆปาเจ้าหินชำระล้างไม่ครบเนี่ยน้องจะอาละวาดไม่หยุดนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดปาร์ตี้ แล้วก็ตีร่วมกันกับเพื่อนก็จะยิ่งเพิ่มพลังในการจัดการกับน้องเอนเต้ชาโดได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเพื่อนๆตีบอสตัวนี้สำเร็จนะครับ จะมีโอกาสได้เผชิญหน้ากับเอนเต้ชาโดที่มีโอกาสเป็นสี shiny แตกต่างด้วยนะครับ โดย ซี พี สี่ดาวของ เอนเต้ Shadow นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ และถ้าได้ boost สภาพอากาศแดดจัดท้องฟ้าปลอดโปร่ง ซี พี จะสูงถึง สองสี่แปดศูนย์ เลยทีเดียวนะครับ ขอทุกคนโชคดีกับการตีบอสในครั้งนี้นะครับ ทุกสุดสัปดาห์ของเดือนตุลาคมนี้ อย่าลืมไปตีไข่ชาโดห้าดาว เพื่อลุ้นสี่ดาว shiny เอนเต้ชาโดกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ